เอาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาทางนั้น ในงานแล้วทุกคนเนาะงานบุญ พระธาตุพนมทุกคน อันนี้จะเป็นทางเข้านะเจ้าก็จะขายเครื่องขายของทุกคน เป็นการมาเลาะอีกครั้ง ครั้งที่สองของการมาเลาะนะ เลาะสุดนั่นกะเขาเจ้ากำลัง เอาข้าวของมาขายทุกคนแต่ว่าสุดนี้ก็เจ้าขายเนี่ยอยู่ในกินเต็มเลยเนาะ นี่ขนมทุกคนหลากหลายนะ เรากินเนี่ยแซ่บๆอย่างเต็มเลยทุกคน
ชาไทย
โอ้ ขายกันทึกๆนี้นะ ชาไทยเหรอ
สามห่อหนึ่งห่อ30
หนึ่งห่อ30อ๋อ
เป็นรสชาติ
ขนมถ้วย เป็นหม้อกอกหม้อแกงไปเนาะ แล้วก็มีอันนั้นนี่ มันหวานมันหวาน <laughs> ของทะเลก็มี โอ้มีหมกพร้อมหมกปลาหมกปูหมกกุ้งหมกรวม หมกไข่แมงดา
ยังใหญ่เลย
เนาะ ป๊าดใส่กรอก ใหญ่แฮงไม้เดียวอิ่มเลยนะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายทุกคน คนยังพันมาหลายนะเขาคิดว่าตอนแรกน่าจะเพียบเลย ตอนนี้ก็อากาศยังร้อนอยู่นะ ก็มาเลาะตอนแรกอะพอดีเย็นๆทุกคน นี่ทางเข้า พระเจ้าก็เอารถเข้ามาได้เนาะ เอารถ
รถเข้าหมดรถ
มอเตอร์ไซค์
รถยนต์ โอ้เจ้าจะไปซอยเดี๋ยวเจ้าขึ้นไปกับรถ
โอ้ทางพุ่นกะทางพี่กะเมนทางพุ่นกะเมนเอาไปทางนี้แหละ เลือกมาเส้นทางนี้เอา ป้าสุดนอนทุกคน สุดนอนตัวละ100นะ นี่ สุดเด็กน้อยตัวละ100เสื้อผ้าหลายนะแล้วก็ถือพร้อมอ่ะ ตัวละ39 บาททุกคนประมาณนี้ กางเกงแบบอันนั้นนะ โอ้งามเนาะ เป็นกางเกงประมาณนี้ทุกคนเป็นกางเกงแบบใส่กันหนาว นี่ป้าย โอ้ค่ะ ร้านนี้ใหญ่แห้งอ่ะเป็นซูชิ มันเผาอะไรกันนะ ซูชินี่มียำมีอย่างไปเนาะ มีหยอกมียำ
อ๋อ
อ๋อ น่ากินอยู่นะ <laughs> เกาลัดอันนี้เกาลัด ทางพุ้นทางพีทุกคนสองฟากทางอะนะแล้วอยู่ในกินหลายแฮง แล้วก็คนลาวเนาะคนท่าแขกก็เจ้ามาเมื่อกี้นี่เห็นรถกับเจ้าอยู่เห็นรถคนท่าแขกมาหลายอยู่นะ แล้วมันก็ไม่ได้ไกลทุกคนขับรถมาไปเดี๋ยวก็ฮอตนะ นี่ น้ำลำไยนี่ มีทุเรียนพอ ขอผ่านมิลสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็มีทุกคน เลือกได้จ้าขีดละ35โอ้
เป็นโล
อันนี้เป็นยัง
บ้าจ่าง
ป้าจ่าง
คล้ายๆกับข้าวต้มเวียด
อ๋อคล้ายๆกับข้าวต้มเวียดบ่ จ้า <laughs> ไปทุกคน เลาะเบิ่งเลือกไปทางไหนกัน ถ้าคุณทางพี่ก็อยากไปเนาะ โอ้มีชิงช้าเนาะ ชิงช้าสวรรค์ ปลากระต่ายน้อยๆเนาะเอาไปตลาดเนาะก็ดีคัก กินนะเป็นตะแพงในกระต่ายนะ
เจ้าหญิงย้างซอยไหนก่อนย้าง
ซอยนี้แหละ <laughs>
<laughs> น่ะ
โอ้
น่ะคักแต่
โอ้ บไดีมีอะไรยังบอก <laughs> เออ ป้าน้องๆ อันนี้อย่างน้องนี่ สนับสนุนเพื่อเป็นทุนการศึกษาอ๋อ ตึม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 ปุ่นนะ <laughs> ฟอนงามแท้ น่ารักจังเลย เก่งเลยเนาะดีดพินนะ อย่างเลาะต่อทุกคนไหน ขนมลายอีหลีนะทุกคนอันนี้กะละแมนะกะละแมโบราณทุกคน นี่ มักส้มก็มี อันนี้มันอย่างเนาะนี่130 บาทเป็นตัวนกในกรงทุกคนเป็นนกกระตุนนะนกของลิ้น ขนมลายอีหลีทุกคนเป็นของฝากนะ กะละแมภูไทยทุกคน ขันเมือเฮือเราต้องได้ซื้อเมื่อฝากทางบ้านแล้วแหละ นี่มะขามทุกคน นี่มะขามไทยนะ ถุงละ120 บาท หลากหลายทุกคนให้อยู่ในกินหลายแห้งอ่ะซ้ำสิเลือกเอา แบบเลือกกินมาถึกเลยนะ มันหลายดี อันนี้จะเป็นข้าวจี่ทาไข่โอ้มีข้าวก่ำพร้อมเนาะ อ๋อข้าวก่ำจ้าสบายดีจ้าโอ้ <laughs> จ้า นะดอกไม้เอาไปแอนไหว้ทาในทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้คือกันเนาะ นี่เดี๋ยวพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศก่อนอันนี้ขายส้มทุกคน ถุงละ20 บาทมั้งคิดว่าส้ม20เก่งแท้ตีกลองเก่งอันนี้การทุนการศึกษาคือกันทุกคน โอ้ยยิงก็ เป็นพร้อม มะขามทุกคนขามสีทองเนาะโลละ150ไปเดี๋ยวรอเบิ่งทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาอีกอย่างไปกินอยู่แคมโขงพูดแหละอันนี้จะเป็นทาร์ตไข่ทุกคนนี่ป๊าดน่ากินแฮง เฮ็ดสดๆเลยนะ ทาร์ตไข่
แล้วจึงกินดอก ลงไปจะกินดอกมันแย่งอ่ะ
จิ้มลูกนึงนะ
อันนี้ไม่อย่างโน้นนี่นะ
บะจางไม่ต้องสะดุ้งกันนะ
ปะจ่าง
จางนี่ซิมเลย
<laughs> เอาอันหนึ่งจ้ะ ชิมอยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
อ่ะ เอาลูกเดียวฮะ
เอาลูกเดียวจ้ะ
เดี๋ยวโอน
อ่านแล้วจากบาทนี่
40
โอ้ลูกละ 40อ๋อเป็นประมาณนี้นะ
สแกนมองนี้เลยเนาะ จากบอบะจ่างเขาคล้ายๆกับที่เราไปกินอยู่เวียดนามอ่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้ทุกคนนี่บะจ่าง
มันจะเป็นคล้ายๆกับ อย่างนั้นมันก็เป็นอาหารเวียดนามนั่นแหละแต่อยู่เวียดนามเขาใช้ข้าวเจ้า
มีข้าวมีอย่างเนาะ เอ อ อ๋อ เอาเดี๋ยวทาชิมมาทุกคนให้ไอ้เพิ่นสแกนก่อน
40 ที่เรากินเมื่อนั้นเขาใช้ข้าวเจ้า
อันนี้พี่เจอเนาะนี่เนี่ย
เอาเบิ้งดูสิเป็นยังไงรสชาติเอาตัวไหนครับตัวไหนได้เอาตัวนี้นะนี่มันจะเป็น
ไป อ๋อ
มันยัง
อ๋อมันจะโชว์
<laughs> จ้า
นี่
ได้ไหมคะเดี๋ยวแกะ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแกะให้
<laughs> โอเค อ่ะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ไปขายไหนต่อเนี่ย
ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อดูคนก่อนค่ะ
จะไปทั่วประเทศใช่ไหมครับเด็กอยู่อย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไปแต่ใต้อย่างเดียวค่ะ
อ๋ออันนี้มันเจ้าเปล่ามาจากไหนมาจากแปดริ้ว
<laughs>
เยาไอเนี้ยของชลบุรีค่ะ
ของชลบุรีเหรอ
อ๋อนี่บอกอันนี้ไม่อย่างนี่
อ่ะ
น่ากิน <laughs> โอ
นี่ ไอ้ตะกี้จะก้อนนะคนจีนนะคนจีนอันนี้เป็นของคนจีนมีแปะกล้วยมีไข่แดงมีเห็ดจือ
้ อืม
คนจีนสมัยแต่ก่อนเขาออกไปเอ็ดเวียกเอ็ดงานทำงาน
<laughs>
เขาก็จะห่อจังซี่แหละ
อืม
ห่อใส่เขาจังซี่แหละ
อืม
ให้เอากินบอกเอาจะกินแป๊ะกล้วยอ่ะ
เอาให้เจ้าชิมก่อนนะ
น่าจะเป็นข้าวเจ้านะนี่นะ
เนาะเอาชิมมึงดู
เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
มันแป๊ะกล้วย
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติคือคล้ายๆข้าวห่ออ่ะเขาห่อข้าวอะเอา
ข้าวห่อบ่อืม ชิมมึงดู
คือข้าวต้ม บ่แม่น
แต่มันก็ต่างจากข้าวต้มเวียดแน่หน่อยหนึ่ง
คือ
แต่ก็
แต่เขาใช้ข้าวเหนียวแล้วก็
เนาะ
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าน่าจะข้าวเจ้า
มันใส่แล้วก็ใส่เครื่องหลายอ่ะ
ใส่เครื่องแล้วก็เขาจะปรุง
มันแซ่บ
เขาจะข้นเขาจะคล้ายๆกับ ใส่กะทิใส่หยังอะนะปรุงข้าวอ่ะ
หวานๆเนาะ <laughs> พอดีแซ่บ มันแซ่บนะ เคยกิน ป๊าบกินไปฟังเพลงไปเนาะเดี๋ยวนี้เนาะแม่งสิเฮาสิบ่เต้นวันนี้เลยบ่เนี่ย <laughs> กินไปเต้นไปบ่เนี่ยปลาทางด้านหน้าของเราจะเป็นน้ำแม่น้ำโขงทุกคนนี่ทางฝั่งพุ้นจะเป็นบ้านด่านเนาะบ้านด่านนี่ ปลา
นั่นปักเซ่
ด่านปากเซบ่ อันนี้เฮือผู้โดยสารบ่นี่คือมาหลายแท้ น่าจะแม่นเนาะ
เรือเล่า
เฮือลาวโอ้เพราะว่าจะมีด่านกวด จำตาอยู่ตรงนี้ทุกคนกับฝั่งลาวกับข้ามมาลิดได้
สี่ทุ่มมาเนี่ย
4 ทุ่มมาบ่นี่ โอ
สี่ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนเนี่ย
้ อ๋อบ่ โอ
เที่ยง้คืน
นี่คืออะไรเนาะมื้อนี้เนาะ
เลิกแล้วไปเที่ยงคืน
เออค่าดี
แบนรับส่ง
เนาะ
เอาจะไปก็ได้
เนาะข้ามไปเนาะทางเหนือ
พุ่นเขาก็มีงานด้วยเหรอ
อ๋อมีงานคือกัน
มีลำวง <laughs> ลำวงย้อนยุค
<laughs> ถ้าพูดตึ๊ดตึ๊ดแชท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 เป็นบ่ มา กินท่ามกลางเสียงเพลงทุกคนแล้วก็ ลมเนาะลมเย็นเย็นมื้อนี้ชูชิอันนี้ซูชิ
นะ
ซูชิกับอันนี้ไหลลงหมดละลมพัดกินนี่ <laughs>
นี่ยักษ์อย่างดอก
หมูฮูเลือกเนาะ เห็นตัวใดไปตะกินกันยิบมาทุกคนนะ คนน่ะ
หมู เบคอนเลย
เบคอนบ่
ติดปากโอ้
นั่นอยู่ในกินหลายเลยนะจนสิบ่ฮู้ว่าสิเหลือกินอีหยังดี อุ้ยอีหยัง <laughs> คนน่ะตึมๆเลย
นะ
ลมพัดมา ดิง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 นี่กินสาหร่ายดีกว่า มักสาหร่าย <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางในกันทุกคนไปกราบไหว้พระธาตุพนมกันเนาะ
เลกร
นี่ทางในก็จะกำลัง
อนุตต
เทสเลยทุกคน
รังปุญญ
ยาคูกำลังเทสเลยนะ
เข ตังโลกัสส
ก็จะมีแม่ออกเนาะ
ติ
มากราบไหว้กันเต็มเลยทุกคนเนาะแม่ออกพ่อออกเนาะ
สมเด็จพระมุขศาสดา รับปฏิบัติมา
ทั้ง ในประเทศไทยและก็ทั้งต่างประเทศพร้อมทุกคนไม่ว่าจะเป็นลาวเนาะนี่
แต่ องค์สมเด็จพระ เห็นแจ้งจตุสัจเจ็ดกา
มากราบไหว้ มานมัสการ
ร รู้ทางที่อัน
พระธาตุพนมทุกคน
ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร บัญญาหกสวันทิตาเต
ป่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้
จะหังเม
พระธาตุพนมกันทุกคนเนาะ เราก็
สั
บูชาดอกไม้ไป101ทุกคน
หิ
เดี๋ยวเข้ามานมัสการ
ทิ
พระธาตุพนมกันทุกคน ตอนนี้กา คนกามาทุกสารทิศเลยนะไม่ว่าจะเป็นลาวไทยทุกคนมานมัสการ สบายดี <laughs> เอ้ยสาวรถมีไซทุกคนมีไซรถสาวอยู่ที่ท่าแขกนะเพิ่นก็มานมัสการคือกัน มาเดี๋ยวเราจะมา กราบไหว้กันทุกคนเนาะ คนนะ
ธนามา ทะไยา อุปัตมา ทะเลนได รับเชิญ
อ่ะเอากะกราบไหว้ขอพรไปแล้วเรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาย่างอ้อมสามฮอบนะเพื่อให้คำอธิษฐานของเรามันเป็นจริงแล้วทุกคนเนาะ นี่ ป้าทุกคนเป็นการมาครั้งที่สองของเราทุกคน ได้มาสุดใดกะรู้สึกแบบอุ่นใจทุกคนแล้วก็ มาสุดใดกะ รู้สึกว่าเพิ่นได้ให้พรไปอย่างหลายเลยทุกคน ฮะเดี๋ยวมาย่างสามฮอบกันทุกคน
เมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภา ราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคัตเยตัสสะโขภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุเมสุกามสุขัลลิ นุโยโคเหโนคัมโมปุโธชนิโกอริโยอนันตสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโย ดุโขอนาริโยอนันตสันหิโตเอเตเต
สุดนอนก็งามทุกคน ตอนนี้ให้ไอแขกเพิ่นเอายำนะ รอคิวคิวที่เก่าทุกคน เดี๋ยวเฮาหาอย่างเลาะเบิ่งก่อนว่าเฮาสิได้อย่างดีนะ หาซื้อ เสื้อผ้าดีบ่น้อย หรือว่า น่ากินดี <laughs> ไปไปอ่ะรถถอยหลังรถถอยหลัง
ทนกว่าคุ้มกว่าต้องโปรโมชั่นวันนี้เลย 6ตัวแถม1 ตัว
วันนี้ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายทุกคนคนก็จะ
6ตัวแถม1 ตัว
แน่นๆนะแล้วก็
สวยกว่าคุ้มกว่าแน่นอน
ข้าวของก็จะเล่ทุกคน จะขายเล่เป็นพิเศษนะ
มีทั้งแขนสั้นแขนยาวคอกลมคอวีเสื้อเปล่ามีทั้งผ้าหนาและผ้าบาง
อุ้ยซื้อให้พ่อมาเนาะตัวนี้สวยนะ บริซื้อให้พ่อนะทุกคน
ราคาถูกมากเริ่มต้นกันเพียง79 บาท79 บาท
อันนี้เป็นรองเท้า
ซื้อ6ตัวแถม 1 ตัวซื้อ6 ตัวแถม1 ตัว
เป็นเกิบ อ๋อเดี๋ยวรอมึงก่อนตัวนี้ค่ะ โอ้
คุณภาพเกินราคาเสื้อยืดที่มีวางจำหน่ายบนห้างโลตัส
เป็นประมาณนี้คนเกิบเป็นแบบนี้ ก็งามนะ
วางขายทั่วประเทศไทย
นี่มีแต่เกิบงามๆทั้งนั้นเลยเนาะ
100 บาท
เดี๋ยวเรามาเลาะอยู่
ซื้อ6ตัวแถม 1 ตัว
กองเกิบกันทุกคน
6ตัวแถม 1ตัว
นี่ มีแต่คู่สวยๆนะ
ครอบครัว
เดี๋ยวย่างอ้อมไปอ้อมมาแถวนี้แหละ <laughs> นี
ลายสวยๆเลือกก่อนได้ก่อนลายสวยๆเลือกก่อนได้ก่อนเลย
่ เป็นเกิบคัชชูทุกคน ส่วนต่ำนะ นี่คัชชู
โปรโมชั่น6แถม 1 เฉพาะวันนี้เลย
อันนี้ก็สวยเป็นเกิบเล็กน้อยทุกคน
รวม
เกิบเล็กน้อยก็เป็นตะแพงนะ อุ้ยเดี๋ยวมาทางนี้เป็นนกแก้วทุกคน นกหงส์หยกว่ะอ๋อ โอ้เป็นนกแก้วทุกคนนกแก้วน้อยเป็นตะแพงแหละ คนเอาเต็มกรงเลย แล้วก็มีกระต่ายพร้อมทุกคนกระต่ายตัวละ150นี่ กระต่ายเป็นตะแพงแท้ อุ้ยกระต่ายเต็มเลย โอ้ มีทั้งนกทั้งกระต่ายทุกคนงามไหม มีไอ้ตัวเป็นตะแพงทุกคน เดี๋ยวนะโตยังอันนี้ นี่น้อยนึงเป็นตะแพงแท้แก้โตยัง เอ้าประมาณนี้ทุกคน ลูกนกลูกกระต่ายเต็มเลย <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> ไปเฮา คนอย่างแน่นน่ะมื้อสุดท้ายพร้อมทุกคน นี่เป็นขนม ขนมคล้ายๆคือขนมไหว้พระจันทร์เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแว่นทุกคน เอ้าเดี๋ยวย่างท่านะ อุ้ยโตละ35 บาททุกคนไอ้แค่เพื่อนให้ งบเฮา300 บาทเฮาสิซอฟให้มาเลยปะ อันนี้ตัวละ35ทุกคน ตัวละ35 บาทนะ เดี๋ยวมาเลือกมันเนาะ ก็มีตัวงามเป็นสุดนอนทุกคน ลดกระหน่ำ3ตัว100โว้ 3 ตัว 100ทุกคน นี่จะเป็นส้งขายาวก็มีนะ แบบนุ่มๆทั้งนั้นเลยทุกคนส้งขายาวก็ได้แบบมันอุ่นนะ นี่เห็นแบบนี้ก็เป็นแบบแพรอุ่นทุกคน อันนี้แพรเย็นนะแพรเย็นเป็นลายสก๊อต นี่ งามสุดโตเลยเอาเดี๋ยวเราจะเลือกก่อน เลือกเอาส่งทุกคนเพราะว่าบ่มีส่งนุ่งนอนนะแต่ที่อยากกับนุ่งนอนกับนุ่งส่งขายาวทุกคนเลยเอา3 ตัว 100นี่แหละเอากันเลย คนนะนี่ตัวงามนะ นี่ ตัวงามทั้งนั้นเลย เอามาตอนนี้คือเรากำลังเล่นเครื่องเล่นทุกคน เอาไปนี่ไปแล้ว โอ้ ว้าว
สนุกสนานกันแน่นอนนะครับนะนะครับมาดูไปขึ้นมาครับกับชั่วโมงนี้ครับมาเร็ว
ไปเดี๋ยวเราจะมาเล่นเครื่องเล่นกันทุกคนครั้งแรกเลยนะโอ้โหว่ามันโหเครื่องเล่นนี่นะ
เยอะเยอะ แล้วรอบนี้จัดให้แบบสุดๆไปเลย เยอะ
เขาได้นั่งคนเดียวทุกคนบ่มีหมู่นั่งแล้วนะไอ้แขกบ่ได้ขึ้นมาเพราะว่าเรากำลังเบิ่งเครื่อง
มีพระจันทร์บาทขนาดนั้นยังชันเลยครับขึ้นมาเร็ว
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าถามว่าย้านบ่ก็ย้านอยู่แต่ก็อยากลองบ้างนะ เอาเดี๋ยวลองบ้างทุกคน
ลงมาเลยครับเล่นกันได้ครับหนึ่งสองสามครับว่ายังไงครับค่ำคืนนี้สุดท้ายท้ายสุดนะ
เอาตอนนี้เริ่มฟินแล้วทุกคน ไอ้แค่พันยูลูก
อยากมองอยากเสียวครับอยากลังเลครับผู้บ่าวผู้สาวทั้งนาขึ้นมาเด้อ เดี๋ยว พอแล้วหมดขออะไรขอความช่วยเหลือตอนนี้หยุดไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าห้ามขอความช่วยเหลือนะครับเพราะทุกวันนี้ก็ช่วยตัวเองอยู่
แม่ห้ามห้องขอความช่วยเหลือทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังช่วยตัวเองอยู่นะ เอาเดี๋ยวลองบ้างว่าสิร้อนหรือว่าสิหลวงทุกคน <laughs> เอา นั่งท่าแล้วตอนนี้ก็คือต้องท่าคนขึ้นมาก่อนเนาะ ขึ้นกันหลายๆคนมันจึงม่วนทุกคน พอแล้วพอแล้วทุกคน เครื่องเล่นเครื่องนี้มันเวี่ยงนะ
รอบนี้จับแน่นๆครับเหวี่ยงให้สูงมาเลย เร็ว สำหรับค่ำคืนสุดท้ายแบบนี้ครับแจกแชมป์อย่างเดียวเลยฮะ เสียงดีสูงอีกนิดเดียว โอ้โหปัดโถปัดโถ
ตอนนี้เราออกจากเครื่องเล่นแล้วทุกคน กะ ใช้เวลาบ่โดนปานใดนะเออกะเวียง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 ไปหลายๆรอบอยู่ ตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> หิวน้ำแห้งตื่นนะโคตรอยู่ป่ายไหมอยู่นะโป้แบบโคตรเวียงเลย ยังปิ่นเลยอ่ะหัวจนปิ่นเลยเนี่ยลงมายังปิ่นอยู่ <laughs> เออเสียดายแค่บ่ไปนั่นเนาะ
ยังไงบ่
หันขึ้นไปนั่นดีเจ็บแขว <laughs> มีแต่ห้องอ้ายคอจนเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> ป้าเดือนออกเนาะนี่ เดือนออกทุกคน